ปัจจุบันกระแสความต้องการใช้ไม้โตเร็วเพิ่มขึ้น เนื่องจากไม้โตเร็วสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย ทั้งในด้านการผลิตเยื่อกระดาษ พลังงานเชื้อเพลิง และไม้แปรรูป ดังนั้นกรมป่าไม้จึงได้เล็งเห็นความสำคัญของไม้โตเร็ว จึงได้ดำเนินการพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์ไม้กระถินณรงค์สายพันธุ์ใหม่ เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ให้แก่เกษตรกร จึงได้มีโครงการศึกษาวิจัยและปรับปรุงพันธุ์ไม้กระถินณรงค์ขึ้นมา ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยได้รับการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์กระถินณรงค์จากแหล่งธรรมชาติเพิ่มเติม จากถิ่นกำเนิดในรัฐควีนส์แลนด์ เขตนอร์เทิร์นเทร์ริทอรี ประเทศออสเตรเลีย และถิ่นกำเนิดจากประเทศปาปัวนิวกินี จากหน่วยงานวิจัยด้านป่าไม้ของซิโก้และอาซิอา ประเทศออสเตรเลีย เมื่อมีการนำเมล็ดพันธุ์จากแหล่งธรรมชาติดังกล่าวมาปลูกวิจัยในประเทศไทย พบว่ามีความแตกต่างระหว่างถิ่นกำเนิด และสามารถปรับตัวให้เข้ากับพื้นที่ปลูกในประเทศไทยได้ดี กรมป่าไม้ได้ขยายพันธุ์กระถินณรงค์ลูกผสมพันธุ์ใหม่ โดยวิธีการแบบไม่อาศัยเพศ คือ การปักชำและการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ โดยวัตถุประสงค์เพื่อผลิตกล้าไม้ที่คงลักษณะทางพันธุกรรมที่ดีของแม่ไม้ไว้ เพื่อนำไปใช้สำหรับการปลูกป่าที่เรียกว่า โคลนอล ฟอเรสทรี และแจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่สนใจนำไปทดลองปลูกในท้องที่ต่างๆ ทั้งนี้ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการป่าไม้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมา ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการขยายพันธุ์ไม้กระถินณรงค์ลูกผสม เพื่อให้เกษตรกรและผู้สนใจนำไปปฏิบัติได้เอง จึงได้จัดทำองค์ความรู้ในการปักชำไม้กระถินณรงค์ลูกผสมขึ้น คัดเลือกกิ่งพันธุ์จากสวนผลิตกิ่งพันธุ์ที่มีอายุ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันหลังตัดแต่ง และมีลักษณะตั้งตรงไม่คดงอ นำกิ่งพันธุ์ที่ได้มาตัดแต่ง โดยตัดใบที่กิ่งพันธุ์ออกครึ่งหนึ่ง เพื่อลดการคายน้ำ นำกิ่งพันธุ์แช่ในน้ำยาฆ่าเชื้อรา ประมาณ ห้า วินาที และนำมาพักไว้ให้แห้ง ผสมสารเร่งราก และนำกิ่งพันธุ์ที่เตรียมไว้ จุ่มลงในน้ำยาเร่งรากประมาณ ห้า วินาที แล้วนำมาพักไว้ให้แห้ง ก่อนที่จะนำไปปักชำ บรรจุขี้เถ้าแกลบลงในภาชนะเพาะชำ นำกิ่งพันธุ์ปักลงถาดเพาะชำกล้าที่ได้บรรจุขี้เถ้าแกลบ นำกิ่งพันธุ์ที่ปักชำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปวางไว้ในกระโจมที่ควบคุมสภาพแวดล้อม ความชื้น และแสง และรดน้ำให้วัสดุเพาะอัดแน่น ให้น้ำด้วยระบบมิสสเปรย์ โดยจะให้น้ำทุก ๆ สามสิบ นาที ครั้งละ สิบห้า วินาที เป็นเวลา สามสิบ วัน หลังจาก สามสิบ วัน เปิดกระโจมออกและงดให้น้ำในเวลากลางคืน เป็นเวลา สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วัน เพื่อให้กล้าไม้ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม ย้ายกล้าไม้ลงในถุงเพาะชำ และดูแลในเรือนเพาะชำที่มุงตาข่ายกรองแสง เป็นเวลา สามสิบ วัน หลังจากนั้นย้ายกล้าไม้ออกจากเรือนเพาะชำ เพื่อให้กล้าไม้แกร่ง กล้าไม้อายุ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน กล้าไม้พันธุ์ดีจากการปักชำ พร้อมแจกจ่ายประชาชน